เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับผมกับราคาเบาๆนะครับ คันนี้เป็น Toyota ออติส นะครับผมรถปี ศูนย์หก นะผมราคาก็แค่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ราคานี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อน ถ้าเป็นรถบ้านก็ราคาเหยียบแสนเลยนะครับ ไม่ได้ราคานี้แน่นอนครับ แต่คันนี้ก็รถเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วางเครื่อง สี่ เอ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ระบบหัวฉีดครับผม เล่มเอกสารก็มีครบๆเลยนะครับ พร้อมโอนเลยนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับคันนี้ พิกัดดูรถอยู่ที่ลำปางนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา สีก็สวยเงางามครับ อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างนะครับ โดยรวมแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เป็นสีบอลเงาๆ ภายในสวยนะครับ ภายในเป็นโทนสีครีมเบาะหนัง เกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยครับคันนี้ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับ เครื่องวางมาใหม่ครับผม เป็นเครื่อง สี่ เอ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆได้ขึ้นมาครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ